ผมไลฟ์สดเรียกวิญญาณแล้วดันติดต่อได้กับลูกชายของคนรวยที่สุด แต่พอเขายื่นวันเดือนปีเกิดมาให้ผมดูผมกลับมีข้อสงสัยนิดหน่อย คุณครับคนที่ยังมีชีวิตอยู่เรียกวิญญาณไม่ได้นะ เขาหัวเราะบอกว่านี่เป็นดวงของแม่ผมต่างหาก แม่ผมเสียไปสองปีครึ่งแล้ว พอเขาพูดแบบนี้ออกไปคนดูในไลฟ์ก็พากันด่าสาดคอมเมนต์ใส่ผมทันที แต่ผมไม่ตื่นตระหนกแค่หยิบกระดองเต่าร้อยปีออกมา ใส่เหรียญสามเหรียญลงไปในกระดองเต่าแล้วเขย่า มองดูผลเซียมซีที่ออกมา ผมหันไปมองเขาอย่างลำบากใจ แม่คุณอยู่ที่ชั้นใต้ดินชั้นที่สามในบ้านคุณ อีกไม่นานอาจจะไม่รอดแล้ว ผมแนะนำนะคุณควรรีบไปเจอแม่เป็นครั้งสุดท้าย เขาหัวเราะบอกว่าบ้านผมมีชั้นใต้ดินชั้นเดียว ผมเคยถ่ายวิดีโอบ้านตัวเองให้คนดูในเน็ตดูกันแล้วนะ จะมาหากินกับเงินคนอื่น โดยไม่เตรียมตัวมาก่อนเหรอ ชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งเดินไปทางตะวันออกจนสุด ตรงนั้นแหละคือทางลงชั้นใต้ดินชั้นที่สามถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูเองสิ ยังพูดไม่ทันจบไลฟ์ก็โดนรายงานว่ามีพฤติกรรมผิดกฎ แต่ผมก็ไม่สนใจเท่าไหร่ หลังจากถอนเงินของขวัญในไลฟ์ออกมาแล้ว ผมก็สั่งชานม ตอนนั้นเองผมเห็นคนอื่นกำลังกุมกันดูโทรศัพท์ ผมเลยแอบไปมุงดูด้วยความอยากรู้ ก็เห็นใบหน้าคุ้นคนหนึ่งอยู่ในจอของพวกเขา นี่มันไอตัวการที่เพิ่งทำให้บัญชีผมโดนล็อกไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่มันใครกันเนี่ย นายไม่รู้จักลูกชายของคนรวยที่สุดอย่างเขาเหรอ เขาดังมากบนโลกออนไลน์เลยนะ ชาวเน็ตชอบเรียกเขาเล่นนว่าหมาบ้า สิ่งที่เขาชอบที่สุดคือการแชร์พวกหลอกลวง รับจ้างรายงานปิดบัญชีแบบครบวงจร เขาเพิ่งรายงานปิดบัญชีพวกมิจฉาชีพได้สำเร็จไปอีกคนหนึ่งขำจนจะตายอยู่แล้ว มิจฉาชีพคนนั้นบอกว่าตัวเองเรียกผีได้ สุดท้ายแม่ของเขาตายมากี่ปียังทายไม่ถูกเลย ผมพยายามแก้ตัวให้ตัวเองสักหน่อย เผื่อไอ้นั่นจะพูดความจริงก็ได้ แต่พอพวกเขาสามคนได้ยินแบบนี้ ก็ส่ายหัวพร้อมๆกันบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ผมหันสายตาไปที่หน้าจอโทรศัพท์ บนหน้าจอเขากำลังเดินไปทางตะวันออกในชั้นใต้ดินชั้นหนึ่ง อย่างที่ผมบอกพอเขาเดินไปจนสุดทางก็พบว่ามีผนังกั้นอยู่ บนผนังมีภาพวาดแม่แท้แท้ของเขาแขวนอยู่ เขาชูโทรศัพท์ขึ้นพูดกับชาวเน็ตว่า ทุกคนเห็นไหม ข้างหลังรูปก็เป็นผนัง ไม่มีทางลงไปชั้นใต้ดินชั้นที่สามอะไรทั้งนั้น คอมเมนต์ก็เด้งขึ้นเต็มไปหมด มีสิ แล้วพิมพ์ไปว่าบันไดลงชั้นใต้ดินชั้นที่สามอยู่หลังรูปนั้นแหละ เพื่อนรีบห้ามผมบอกว่าอย่าทำเลยเพื่อน เดี๋ยวผมโดนด่าแน่ๆ เห็นเขายังลังเล ผมเลยแย่งโทรศัพท์เขามาเลย พอเขากับทุกคนรู้สึกตัวข้อความของผมก็ส่งออกไปแล้ว เขาร้องลั่นนายไม่รู้หรือว่าหมาบ้านี้เขาเกลียดที่สุดคือคนเอาแม่เขามาล้อเล่น ตอนแม่เขาเสีย เขายังไม่ได้เจอหน้าครั้งสุดท้ายเลย เพราะเรื่องนี้เขายังทะเลาะกับพ่อตัวเองด้วย นายเนี่ยนะ ฉันต้องโดนเขาด่าตายแน่ๆ ไม่หรอกดูนี่สิ ผมชี้ไปที่เขาบนหน้าจอโทรศัพท์ เขาเดินกลับไปยืนหน้ารูปภาพอีกครั้ง จากนั้นเขายกภาพออกปรากฏว่ามีประตูซ่อนอยู่จริงๆ พอเห็นแบบนั้นห้องไลฟ์ก็ระเบิดคอมเมนต์กันสนั่น แม้แต่เขาเองก็ยืนงงเพราะเรื่องที่ผมมาไม่ทันตั้งตัว ในวิดีโอเขายืนตัวแข็งอยู่หน้าประตูอยู่หลายวินาที ระหว่างที่แฟนแฟนเลงให้เขารีบเปิดประตูดู เขาก็จู่ๆปิดไลฟ์ไปดื้อๆ ทั้งสามคนหันกลับมามองผม ถามว่านายรู้ได้ยังไงว่าหลังรูปมีประตู รับสารภาพซะจะได้ลดโทษถ้าดื้อดันก็โดนหนัก ผมแค่พูดตามที่เห็น ในไลฟ์ผมก็พูดไปแล้วว่าให้เดินไปทางตะวันออกจนสุด ประตูก็ต้องอยู่หลังรูปนั่นแหละไม่ใช่หรือไง พอดีกับตอนนั้นร้านชานมทนมาหาผมพอดี บอกว่าฉันมามาส่งแล้วให้ผมลงไปรับ ผมเลยถือโอกาสนี้ออกไป พอกลับเข้าห้องนอน พวกเขาทั้งสามก็หันมามองผม เมื่อกี้นายลงไปรับอาหาร มือถือสำรองของนายดังไม่หยุดเลย ก็เลยกดรับให้แล้วนะเดาดูสิว่าใครโทรหานาย แม่ฉันโดยผิดแล้วคือคุณสุเทพที่ไลฟ์สดไง น้ำเสียงตื่นเต้นมาก เขายังบอกด้วยว่าอยากพบนาย นั่นมันโทรล่อลวงชัดๆ ที่ไหนจะโทรหาผมกัน แล้วไอ้สุเทพนั่นมันใครอีกล่ะ ดูท่าแล้ววันนี้ผมคงหนีเขาไม่พ้นแน่ เพื่อนห้องข้างๆเดินมาเคาะประตูห้องเรา บอกว่าให้คุณสุเทพอยู่ข้างล่างหอพักฝากให้ผมมาบอกนาย เขาบอกว่าอยากเจอนายสักครั้ง แล้วยังบอกอีกว่าถ้านายไม่ลงไปเขาก็จะไม่ยอมกลับ ตอนนี้สายตาลุงเมธทุกคนก็หันมาที่ผมหมดแล้ว เมื่อกี้นายยังบอกว่าไม่ใช่อยู่เลย ผมรีบวิ่งลงไปชั้นล่างพอลงไปถึง คุณสุเทพก็เดินตรงมาหาผมพอดี ผมยังไม่ทันพูดอะไร เขาก็คุกเข่าลงต่อหน้าผม เพื่อนมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันนะ ผมยังต้องใช้ชีวิตในมหาลัยนี้อยู่นะ อย่าทำให้ผมเดือดร้อนสิ ถ้านายมาคุกเข่าแบบนี้พรุ่งนี้ผมได้เป็นคนดังแน่ ท่านอาจารย์ครับผมเข้าใจผิดท่านไปแล้ว เพราะผมโง่เขลามองไม่ออกเลยไปกดรายงานท่านทำให้บัญชีท่านโดนล็อก แต่ท่านจะเมตตาข้ามหัวคนโง่อย่างผมสักครั้ง ช่วยแม่ผมได้ไหมครับ ท่านเก่งถึงขนาดนี้ ต้องมีวิธีแน่ๆ ไม่รู้ว่าคุณสุเทพเห็นอะไรในชั้นใต้ดินชั้นที่สามที่บ้านเขา ตอนนี้เขาดูเหมือนกำลังคว้าฟางเส้นสุดท้ายเพื่อรักษาชีวิตแม่ไว้ เขาจับแขนผมแน่นเหมือนกลัวผมหนีไปผมเองก็อยากช่วยเขา แต่ผมเคยสาบานต่อหน้าบรรพชนไว้แล้ว ว่าถ้าผมผิดคำสาบานจะต้องทนทุกโชคร้ายไม่สิ้นสุดตลอดชีวิต สุดท้ายผมก็ต้องยอมไปบ้านเขาด้วย ยังไม่ทันถึงบ้านเขา จากไกลๆผมก็เห็นหมอกดำพุ่งอยู่บนท้องฟ้าเหนือบ้าน นั่นคือไอวิญญาณคนทั่วไปมองไม่เห็นหรอก ดูท่าทางเรื่องนี้คงยุ่งยากกว่าที่ผมคิดไว้มาก ได้รับการยืนยันเมื่อคุณสุเทพปานชี้ไปที่โลงศพสีแดงที่แขวนลอยอยู่กลางอากาศ ท่านอาจารย์ครับแม่ผมอยู่ในนั้น เห็นโลงศพผมก็อดตกใจไม่ได้ นี่มันวิธีที่มีแต่พวกสายมืดเท่านั้นที่ใช้กัน ด้านนอกยังลงคาถาตั้งค่ายกลแปดทิศลวงวิญญาณเอาไว้อีก คนข้างในออกมาไม่ได้ คนข้างนอกก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกัน ยิ่งมองผมก็ยิ่งขมวดคิ้วแน่น แม่ผมเธอเพิ่งคุยกับผมเมื่อกี้เอง เธอดูอ่อนแรงมาก ผมอยากช่วยเธอออกมา แต่เธอบอกว่าถ้าผมแตะต้องโลงศพ คนที่ทำจะรู้ตัวทันที เธอยังบอกอีกว่าที่นี่มีผีตัวหนึ่งที่เก่งมากถูกเลี้ยงเอาไว้ ถ้าผมสู้กับมันผมมีแต่ตายสถานเดียว ท่านอาจารย์ครับได้โปรดช่วยที เท่าไหร่ผมก็ยอมจ่ายทั้งนั้น คำพูดก่อนหน้านี้ของเขาผมยังไม่ค่อยสน แต่ประโยคสุดท้ายนี้แหละที่ทำให้ตาผมลุกวาว ทุกคนช่วยเป็นพยานให้ผมด้วยนะ ผมไม่ได้ตั้งใจหลอกเงินใคร เขาต่างหากที่เป็นคนเสนอจะให้เอง ผมพยายามกลั้นยิ้มที่กำลังจะหลุดออกมา เรื่องนี้จัดการยากอยู่นิดหน่อย ผมช่วยได้ แต่ต้องเพิ่มเงินนะครับ พูดจบผมก็ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว คุณสุเทพรู้จังหวะดีมาก บอกว่าหนึ่งร้อยล้านไม่ใช่ปัญหา ผมหมายถึงหนึ่งล้านต่างหาก ฮะ เขาพูดว่าอะไรนะ นี่มันนายทุนชัดๆ ผมหัวเราะคุณสุเทพครับ เดี๋ยวผมจะกางค่ายเวทให้คุณ อีกสักพักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณห้ามก้าวออกจากนี้เด็ดขาด หลังจากจัดการให้คุณสุเทพเสร็จแล้วผมก็หยิบเข็มทิศออกมาจากกระเป๋าสะพายใบเล็ก อยากช่วยคนก็ต้องเริ่มจากทำลายค่ายกลก่อน จะทำลายค่ายกลก็ต้องเริ่มจากจุดศูนย์กลาง แต่พอผมหยิบเข็มทิศออกมาเข็มกลับหมุนไม่หยุดแล้วชี้ไปทางเดียวตลอด อาการแบบนี้เรียกว่าซี่สู่หายนะ แปลว่ามีวิญญาณร้ายอยู่ใกล้ๆเข็มถึงได้หมุนไม่หยุดแบบนี้ ทันใดนั้นเองผีชุดแดงตัวหนึ่งก็โผล่มา ผมรีบหยิบดาบไม้ท่อออกมาจากกระเป๋าสะพาย แล้วพุ่งแทงใส่มันพอปลายดาบจะโดนตัวมัน มันก็รีบก้มตัวเอนหัวไปข้างหลังหลบคมดาบไปได้เฉย หลังจากหลบได้มันก็กระโดดขึ้นกลางอากาศอย่างรวดเร็ว แล้วโจมตีผมจากบนอากาศอีกครั้ง ยังไม่ทันให้มันเข้ามาใกล้ผมก็หยิบถั่วกำหนึ่งออกมาจากกระเป๋าอีกครั้ง แล้วโปรยใส่ผีชุดแดงตรงจุดที่โดนถั่ว ก็เกิดควันขาวลอยขึ้นทันทีจนมันร้องกรีดด้วยความเจ็บปวด มันโกรธผมเข้าแล้ว มองผมด้วยความอาฆาตแล้วพุ่งเข้ามาอย่างไม่กลัวตาย ผีชุดแดงตัวนี้ถูกสร้างมาเพื่อเฝ้าค่ายกลนี้โดยเฉพาะ เห็นได้ชัดว่าคนที่ลงค่ายกลกลัวความลับจะถูกเปิดโปงมาก แต่ถึงมันจะดูดุร้ายแค่ไหน มันก็เป็นแค่หุ่นเชิดที่ถูกคนฝึกเอาไว้เท่านั้น ความสามารถของมันสู้กับคนที่ถูกฝึกมาอย่างดีไม่ได้ ฉันตัดนิ้วชี้ตัวเองให้เลือดไหลออกมา แล้วใช้เลือดของตัวเองทาไปที่บนดาบ หลังจากนั้นก็ท่องคาถาจนดาบเปล่งประกายแสงออกมา พอผีตัวนั้นเห็นท่าทางไม่ค่อยดีก็รีบวิ่งหนี ฉันโยนยันไปใส่มัน ยันปลิวไปติดบนหลังของมันจนทำให้มันตัวแข็งขยับไม่ได้ จากนั้นมันก็กรีดร้องออกมาอย่างเดือดแค้น แล้วฉันก็ยกดาบขึ้นท่องคาถาต่อไป กำลังจะแทงเข้าไปที่หัวของมัน อย่านะหยุดเดี๋ยวนี้ เสียงใครก็ไม่รู้ดังขึ้นมาจากทางเข้า พยายามห้ามฉันลงมือ คนที่เข้ามาคือพ่อของนายสุเทพใช่ไหม ตอนนี้สุเทพที่ฉันวางเขาอยู่ในตำแหน่งป้องกัน เห็นคนที่เข้ามาคือพ่อตัวเอง ถึงเมื่อก่อนเขาจะแอบสงสัยพ่อเขาจริง แต่ตอนนี้เขาก็แทบจะรับไม่ได้ พ่อเป็นคนทำเรื่องนี้หรอ ทำไมพ่อถึงทำแบบนี้กับแม่ได้ แต่เขาก็ไม่ฟังในสิ่งที่ลูกพูดเลย และเดินตรงเข้ามาที่ผีชุดแดง แต่ผีตัวนั้นก็สลายหายไป เพราะโดนดาบของฉันแทง ในพริบตาผมก็เล่นงานจนมันร่วงลงพื้น ใครให้แกลงมือฆ่ามัน ก็คุณสุเทพเขาจ้างผมมาไง ทำไมคุณจะเอาเรื่องลูกตัวเองหรือยังไง ฉันก็ตอบเขาไปอย่างจริงจัง แต่เขากำลังคิดว่าฉันหาเรื่องเขา เขาไม่พูดมากแล้วโยนยันมาที่ฉันทันที พอไม่นานเสียงฟ้าผ่าก็ดังออกมาจากยันใบนั้น ฉันก็หลบได้ทันที ในเวลาต่อมาเสียงผนังก็ดังขึ้น เพราะโดนฟ้าผ่า พอเห็นแบบนั้นฉันก็รีบสู้เขากลับด้วยการเอายันออกมา ฉันก็สู้เขากลับโดยใช้ยันสายฟ้าสองใบ ยันสายฟ้าของฉันได้อัปเกรดดีกว่าของเขาหลายเท่า ทั้งแรงและก็เร็ว เพียงชั่วพริบตาก็สามารถทำให้เขาล้มลงไปได้ เขากระอักเลือดออกมาแล้วพยายามลุกขึ้นมาสู้อีก เขาเอามือกุมหน้าอกตัวเองแล้วก็หัวเราะขึ้นมาพูดว่า แกคิดว่าฆ่าฉันได้แล้วจะสามารถช่วยเธอออกมาได้จริงเหรอ สุเทพทนฟังไม่ได้อีกต่อไปและรีบวิ่งออกมาจากค่ายเวทมนต์วิ่งมาหาพ่อแล้วพูดว่าพ่อหมายความว่ายังไง ก็ฉันปลูกฝังความตายไว้ในร่างแม่ของแกไง ถ้าแกลงมือฆ่าฉันแม่แกก็จะตายด้วย สุเทพโมโหแล้วพูดต่อว่าพ่อทำบ้าอะไรแบบนั้นลงไป ทำไมถึงทำแบบนี้กับแม่ พวกเราทำผิดอะไร ความผิดหรอแม่ของแกทำอะไรไม่เป็นนอกจากให้กำเนิดลูกที่ไม่มีพ่ออย่างแกไง แม่แกนอกใจฉัน และหลังจากแต่งงานแม่ของแกก็ไม่เคยให้เกียรติฉันสักครั้ง เขาพูดด้วยความโกรธแค้นจู่ๆก็กระอักเลือดออกมาอีก หลังจากนั้นก็มีเสียงร้องเจ็บปวดมากกว่าเขาออกมาจากในโลงด้วย ตัวกูแม่ลูกเป็นเชื้อสายหนึ่งของแมลงที่ใช้เอาไว้รักษาคนแต่มีสีต่างกัน เพื่อจะช่วยชีวิตคนรักที่ตายไปของเขา เขาใช้ตัวกูแม่ลูกเพื่อควบคุมแม่ของสุเทพ ในร่างกายเขาและแม่ของสุเทพมีตัวกูแม่ลูกอยู่ถ้าเขาเป็นอะไรไปแม่ของสุเทพก็จะตายเหมือนกัน ฉันใช้มันควบคุมแม่แกมานานหลายปีโดยที่แกไม่รู้ แน่นอนว่าฉันไม่สามารถทำอะไรรุนแรงกับร่างกายเขาได้ แล้วเขายังพูดต่ออีกว่า ฉันไม่เคยรักแม่แกเลยด้วยซ้ำ ที่ฉันแต่งงานกับแม่แกก็เพราะเงินของแม่แก ในปีนั้นแม่ของแกท้องไม่มีพ่อเพื่อรักษาหน้าของตระกูลแม่แกเลือกแต่งงานกับฉันที่มีฐานะยากจน แม่แกโกหกและบังคับครอบครัวฉันให้แต่งงาน ในตอนนั้นฉันมีคนรักที่คบกันมาหลายปีเตรียมจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานเธอรู้เรื่องที่ฉันถูกครอบครัวบังคับให้แต่งงานกับแม่แก แต่ไม่ว่ายังไงเธอก็ไม่เปลี่ยนใจ และรอฉันเรียนจบกลับมาแต่งกับเธอ สุดท้ายฉันจำใจแต่งงานกับแม่แกในวันนั้นคนรักของฉันผูกคอฆ่าตัวตาย เรื่องในอดีตพวกนี้แม่แกไม่เคยรู้จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่แกบังเอิญมาเจอฉันทำพิธีแต่งงานกับวิญญาณในบ้านเก่าวิญญาณนั้น ก็คือคนรักเก่าของฉันเอง วันผูกคอตายเธอก็ใส่ชุดแต่งงานรอ แม่แกรับไม่ได้มาด่าต่อว่าและอยากจะหย่ากับฉัน ความจริงแล้วบรรพบุรุษของฉันมีคนที่เรียนคาถามนต์ดำแต่ร่างกายแตกสลายตายไปอย่างน่ากลัวทำให้ลูกหลานรุ่นหลังไม่มีใครกล้าเรียนและยุ่งกับคาถามนต์ดำอีก แต่เพื่อช่วยคนรักฉันกลับมาฉันก็แอบไปเรียนและฝึกคนเดียวเป็นเวลานาน วิญญาณคนรักฉันก็ตามหลอกหลอนแม่แกสาเหตุการตายของปู่ย่าแกก็เป็นฝีมือของฉันเอง พอไม่นานแม่แกก็เริ่มสงสัยฉันและเพื่อปกป้องแกก็เลยส่งแกไปเรียนที่ต่างประเทศ ส่วนตัวเองก็อยู่ที่นี่ต่อเพื่อหาทางสู้กับฉัน แต่คาดไม่ถึงว่าฉันจะเป็นคนลงมือก่อน ฉันเอาตัวกูลูกเข้าไปในร่างกายแม่แกเพื่อควบคุม ในตอนที่แกไปเรียนต่างประเทศฉันก็สร้างสถานการณ์ว่าแม่แกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ความจริงแล้วฉันไม่ได้ลงมือฆ่าเธอ แต่ฉันใช้ร่างของเธอไว้ เพื่อให้วิญญาณของคนรักฉันเข้าไปอยู่ และหาทางทำพิธีเพื่อให้วิญญาณของคนรักฉันได้เกิดใหม่ในร่างกายแม่แก ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนใกล้สำเร็จแล้ว แต่พวกแกเข้ามาพังทุกอย่าง วิญญาณคนรักฉันถูกพวกแกฆ่าตายอีกครั้ง ความจริงที่ได้ฟังมาทั้งหมดก็ทำให้สุเทพโกรธและอยากจะฆ่าเขาให้ตายทันที แต่เพราะตัวกูลูกยังอยู่ในร่างแม่เขาเลยไม่รู้จะทำยังไงต่อ พอไม่นานพ่อเขาก็ล้มสลบไป ลมหายใจอ่อนแรงมาก สุเทพก็หันมาถามฉันอย่างเย็นชาว่าเขาจะยังไม่ตายใช่ไหม ฉันก็ส่ายหัวและพูดว่าเขาไม่ตายง่ายหรอก เครื่องรางของฉันไม่สามารถทำให้คนตายได้ ฉันไม่ใช่คนเล่นคาถามนต์ดำ เครื่องรางฉันมันแค่ทำให้เขาอ่อนแรงและสลบเท่านั้น สุเทพก็หยิบโทรศัพท์ออกมา ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ ฉันมองมาที่เขาและพูดว่าไม่ต้องรีบโทรหรอก ช่วยชีวิตแม่ของนายเอาไว้ก่อน ใช่แล้วท่านอาจารย์ช่วยชีวิตแม่ผมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เขาดีใจและมองขึ้นไปที่โลงศพข้างบนพูดต่อว่าจะไปหาบันไดมาเพื่อปีนขึ้นไป ฉันก็ไม่ห้ามแล้วก็เอาเข็มทิศเวทมนต์ออกมาอีกครั้ง พยายามหาวิธีทางขึ้นไปข้างบน หลังจากทำลายแกนค่ายกลแล้วผมก็ลงไปข้างล่างโลงศพสีแดงที่ห้อยอยู่บนคือยังอยู่ที่เดิมสุเทพก็ยังไม่กลับมา ผมมองไปที่เสาตรงข้างๆถอยหลังไปสองสามก้าวผมออกตัววิ่งเหยียบเสาแล้วกระโดดขึ้นไปบนอากาศ จากนั้นก็ปีนขึ้นไปบนโลงศพได้อย่างง่ายดาย ผมเปิดฝาด้านบนของโลงศพก้มลงมองดูตะปู ที่ตอกเรียงแน่นอยู่ปิดฝาไว้สนิท การเปิดโลงศพก็กลายเป็นปัญหาใหม่อีกข้อหนึ่ง ตอนนี้ในมือผมไม่มีเครื่องมือที่เหมาะเลย ผมเคาะลงไปที่โลงศพ ยังมีสติไหม ในโลงมีเสียงตอบกลับมาแผ่วเบา ผมยืนยันได้ว่าแม่ของสุเทพยังมีสติอยู่ ผมพูดต่อว่า ผมตั้งใจจะใช้สายฟ้าฟาดทำลายมัน ถ้าคุณยังขยับตัวได้ให้พยายามขดตัวปกป้องร่างกายของตัวเองไว้ให้ดี ได้ ได้แม่ของสุเทพตอบอย่างยากลำบาก ฉันยังขยับตัวได้ หลังจากแม่ของสุเทพบอกว่าพร้อมพร้อมแล้วผมก็หยิบยันฟ้าผ่าออกมาอีกครั้ง ใช่แล้วไม่มีอะไรที่สายฟ้าฟาดทำลายไม่ได้ ยันฟ้าผ่าทั้งสะดวกทั้งได้ผลดี ผมเขียนยันฟ้าผ่าระดับต่ำขึ้นมาแผ่นหนึ่ง ยันระดับสูงอานุภาพแรงเกินไปอาจทำให้คนข้างในบาดเจ็บ ใช้ระดับต่ำก็พอแล้ว ท่องคาถา ก่อนที่ยันฟ้าผ่าจะออกฤทธิ์ผมกระโดดลงจากฝาโลงศพก่อน พอลงพื้นได้มันคงในจังหวะเดียวกับที่เท้าผมแตะพื้น โลงศพที่อยู่ด้านบนดังสนั่นขึ้นมา โลงศพถูกสายฟ้าฟาดจนแตกออกเป็นสองส่วน แม่ของสุเทพข้างในพร้อมพร้อมกับชิ้นส่วนโลงศพ ตกลงมาจากที่สูง แม่ สุเทพเพิ่งหาบันไดเจอจากห้องเก็บของแล้วกลับมา พอเห็นภาพนี้ก็อุทานเรียกแม่ออกมาตามสัญชาตญาณ ทันทีที่เขาร้องเรียกแม่ผมก็พุ่งเข้าไปรับแล้ว รับตัวแม่ของสุเทพไว้ได้ส่วนโลงศพก็ถูกสายฟ้าฟาดใส่ แต่กระจุยกกระจาย สุเทพเห็นดังนั้นจึงโล่งอกหายใจยาว ผมวางแม่ของสุเทพลงข้างๆพ่อเขา พ่อเขารู้สึกตัวแล้ว เขามองแม่ของสุเทพที่กำลังอยู่ในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่น แววตาซับซ้อน ท่านอาจารย์ทำไมถึงเอาแม่ผมมาวางไว้ข้างคนอย่างเขาด้วย แม่ผมบาดเจ็บหนักขนาดนี้ รีบพาเธอไปโรงพยาบาลดีกว่าไหม ผมบอกไปแล้วนี่ งานนี้ผมดูแลให้ครบทั้งชุด ผมเป็นคนรักษาคำพูดมาก สุเทพมองอย่างไม่เข้าใจแล้วถามว่า หมายความว่ายังไงครับ ท่านมีวิธีแก้ปัญหากระดูกเป็นตายด้วยเหรอ ผมตอบอย่างมั่นใจ แน่นอนเรื่องเล็กนิดเดียวเท่านั้น พวกที่เอาแต่เรียนเองจากตำราบรรพบุรุษอย่างพ่อคุณนั่นแหละ ถึงได้คิดว่าตัวเองเก่งมากนะ การฝึกฝนก็ต้องพัฒนาต่อเนื่องต้องปรับปรุงและแข่งขันกันอยู่ตลอด วิชาอาถรรพ์เก่ากับพวกนี้ ทุกวันนี้มีวิธีแก้ไขมานานแล้ว จะแก้กระดูกเป็นตายก็ไม่ยาก ก็แค่กลัวว่ากูแม่ตายแล้วจะส่งผลกระทบถึงกูลูกไม่ใช่หรือไง นั้นก็แค่เอาทั้งกูแม่กับกูลูกออกมาพร้อมๆกันเสียเลย ก็เท่านี้เรื่องก็จบแล้ว ฟังผมอธิบายแบบนั้นแล้ว ก็พยักหน้า แต่พ่อเขาพอฟังจบถึงกับอยากอ้วกเลือด ถ้ากระดูกเป็นตายถอดออกง่ายแล้วทำไม แค่ได้ยินชื่อคนถึงได้กลัวจนขวัญหนีดีฟอกันล่ะ แต่พอเห็นท่าทีมั่นใจของผมเขาเองกลับเริ่มไม่มั่นใจแล้ว เพื่อให้เขาให้ความร่วมมือหน่อย ผมโยนยันตรึงกายใส่ตัวเขาไปหนึ่งใบ จากนั้นผมหยิบธูปแท่งยาวประมาณหนึ่งฝ่ามือออกมา แล้วกรีดเอาเลือดของเขา ชุบปลายธูปลงในเลือดหัวใจของเขา เลือดถูกธูปดูดซึมเข้าไปทันที เดิมที่ธูปแท่งนี้ไร้สีไร้กลิ่น แต่แล้วก็เริ่มส่งกลิ่นหอมประหลาดออกมา นี่คือธูปชี้ทางกูกระดูก เพราะธูปชี้ทางต้องเลี้ยงด้วยเลือดคน กลิ่นหอมที่ฟุ้งออกมานั้นสำหรับกูแม่แล้ว ก็เหมือนอาหารเลิศสอดสุดเย้ายวน กูแม่กับกูลูกในร่างของพ่อและแม่ของสุเทพเริ่มคลุ้มคลั่ง พยายามหาทางออกจากร่างเพื่อจะได้มาลิ้มรสอาหาร กูแม่ในตัวพ่อสุเทพเจอทางออกก่อน เมื่อครู่นี้ตอนที่ผมเอาเลือดหัวใจของเขา ผมกรีดอกเขาไว้เป็นทาง กูแม่ทนรอไม่ไหว จึงมุดออกมาจากแผลนั้นเพื่อมากินธูปชี้ทาง กูแม่ออกมาข้างนอกแล้ว กูลูกในตัวแม่ของสุเทพยิ่งกดไม่อยู่ ดูได้จากผิวหนังของแม่ของสุเทพ ที่เคลื่อนไหวเป็นคลื่นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดิ้นชนไปมาราวกับจะพังออกมาให้ได้ ผมเห็นว่าได้จังหวะพอดี เลยกรีดที่ท่อนแขนของแม่ของสุเทพเป็นแผลเล็กๆ แล้วจับมือของเธอไปใกล้ๆธูปชี้ทาง ปู่ลูกในร่างของเธอเหมือนถูกเรียกทันที รีบมุดออกมาข้างนอกอย่างรวดเร็ว พอเห็นภาพนี้พ่อของสุเทพก็สิ้นหวังโดยสิ้นเชิง เขาสูญเสียไพ่ตายใบสุดท้ายคือกระดูกเป็นตายไปแล้ว ไม่มีอะไรไว้ปกป้องชีวิตตัวเองอีก หลังจากนั้นแม่ของสุเทพก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอถูกกักขังไว้ ร่างกายเลยทรุดโทรมไปมาก ส่วนพ่อของสุเทพก็โดนกรรมย้อนสนอง ถือว่ายังดีที่สิ่งที่เขาแย่งไปจากแม่ของสุเทพ ต้องคืนกลับไปให้เธอเป็นเท่าตัว ดวงของแม่สุเทพเป็นดวงมั่งคั่งร่ำรวย ต่อจากนี้ไปชีวิตของเธอจะราบรื่นเหมือนลมส่งเรือใบ แต่พ่อของสุเทพจะต้องเผชิญเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหลายภพหลายชาติ แน่นอนว่าชาตินี้เขาเริ่มชดใช้เคราะห์แล้ว ทั้งสองต่างก็ไม่คิดจะยกโทษให้เขา ในคุกพวกเขายังหาคนไปดูแลเขาเป็นพิเศษทุกวัน และตกก็เพื่อให้เขาอยู่ในสภาพทรมานยิ่งกว่าตายเสียอีก สามวันต่อมาบัญชีที่โดนปิดของผมก็ถูกเปิดใช้งานปกติได้แล้ว คนที่ช่วยฉันทำเรื่องนี้ก็คือสุเทพ แต่ฉันอยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องช่วยฉันเพิ่มอีกก็ได้ เพราะว่าฉันก็ไม่ได้อยากกลับไปไลฟ์สดหาเงินแบบเดิมอีกแล้ว ตอนนี้ช่องของฉันก็ดังมาก มีแต่คนเข้ามาสนใจ ชาวเน็ตที่เคยด่าว่าวิพากษ์วิจารณ์ข่าวก่อน ก็พากันส่งเงินส่งของขวัญให้ฉันเยอะมาก แถมตอนนี้คุณสุเทพก็ยังเข้ามาในห้องไลฟ์สดของฉันทำให้พวกชาวเน็ตข่าวก่อนยิ่งสนใจและอยากรู้ความจริง ตอนนี้พวกเขาเข้ามาดูช่องของฉันเยอะมาก เพื่อถามเรื่องวันก่อน สุเทพเข้ามาในไลฟ์สดของฉันแล้วบอกพวกเขาให้ไปติดตามหาข่าวกันเอาเอง ตอนนี้เขาเข้ามาในไลฟ์สดก็เพื่อที่จะอยากให้ทุกคนเห็นว่าเขามาเพื่อขอโทษฉันต่อหน้าทุกคน ขอโทษนะที่ข่าวก่อนผมเสียมารยาท ตอนนี้คนก็แห่เม้นชมกันไม่หยุด ฉันก็ตื่นเต้นและยิ้มอย่างดีใจ คราวนี้ฉันต้องหาเงินได้มหาศาลแน่ ดูเหมือนว่าคำสาบานที่ว่าช่วยคนแล้วจะโชคร้ายอาจจะไม่จริงก็ได้นะ เพราะตอนนี้มีแต่เรื่องโชคดีเต็มไปหมด หลังจากที่สุเทพขอโทษฉันเสร็จเขาก็โอนเงินมาให้ฉันเพิ่มอีกจำนวนมาก ขอบคุณที่ช่วยชีวิตแม่ของฉัน หลังจากปิดไลฟ์สดเสร็จเพื่อนของฉันก็เข้ามาถามเยอะแยะมากมาย พูดจริงๆนะนายเทพมาก ฉันไม่คิดเลยว่านายจะรู้จักวิชาเวทมนต์พวกนั้นจริงๆ นายช่วยรีบดูดวงให้พวกฉันได้ไหมว่าเมื่อไหร่พวกฉันจะเลิกโสดสักที ฉันหัวเราะแล้วพูดขึ้นมาว่าได้ ฉันดูให้ฟรีเลยขอแนะนำนะอย่านอนดึกมากเกินไปแล้วก็อ่านหนังสือให้เยอะๆก็พอ หลังจากนั้นชีวิตฉันก็เปลี่ยนไปมาก มีคนมากมายส่งข้อความมาให้ฉันช่วยเหลือเรื่องวิญญาณ ฉันปฏิเสธทั้งหมด ยังไงการเดินบนเส้นทางเต๋าก็ต้องอาศัยวาสนา ยิ่งกว่านั้นถ้าพ่อผมรู้ว่าผมรับสิทธิ์ ไม่แน่ว่าอาจจะถูกเขาตีเอาได้ ผมมองดูเงินในมือของตัวเอง จู่ๆก็รู้สึกว่าการบำเพ็ญเต๋าก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้น ทั้งช่วยคนได้ทั้งยังหาเงินได้ด้วย เรียกได้ว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย